โอ้ อีกากอีดีเลยปวดแม่ก็จะมาใส่ยังบ่ได้จักอย่าง
เอา
กินเหล้าอะครับ ของเหงานี่แม่ ระวัง
เอาขาขึ้นเนี่ย เอ็นตัวข้างหลังนำ เอ็นตัวไปนิดนึงโอล่าเบียร์ไม่จากบอลไง
เดี๋ยวอีกพวกนั่งอยู่ได้เลยพ่อมันก็หมา
เนี่ยโชคดีครับโชคดี
ไปลงนรกซะ
พี่โชค พี่โชค
เนี่ยบอกมันถอดเขียวปอบอกเราบอก เสียวดีออก เสียวดีออกเออมันออก
โอ้โห เผื่อจะมาทันนะเนี่ย
โอ้เขาพามันไปฟันค่ายเขาเนี่ยน่ะ อย่าปากแขวแขวมันสิรู้อยู่แขวปลอมมันเนี่ย อันตรายแขวเสียอีกบ่ได้กินหมูอีก ตาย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 
ได้แผน
โอ้โหมือ
โอ้ ผม
เดี๋ยวช่วงเขาโค้งนี้
หมุนมาดิ
ตายตาย ตาย ตาย
ตายเอาหมดวะ
ตาย
ตาย
มันปวดติดแขว
หมุนเลย
แขว โอ้ยโอ้ย
เออ มันได้มันได้เด้ยกมือสวย
โอ้ย
หมุนหมุนหมุน
นี่
หมุน
กลัวตัว
โอ้ย
กลัวตัว
น้ำมันก็
กินน้ำไรอยู่เลย
ก็บอกว่าเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวตามมาแล้ว
นั่งบ่เป็น
ไกลขึ้นบกน้ำมันอะไร
มันก็เรียงเฮียดิ
เอามาแล้ว
แค่ดีสินั่งเอียงไปข้างหลัง